สวัสดีค่ะ ไอซ์นะคะ ไอซ์ Icepadie ค่ะ ก็เป็น beauty blogger นะคะ แล้วก็มี YouTube ช่อง Icepadie ค่ะ วันนี้ไอซ์ก็มาพากย์เสียงภาษาไทยนะคะ แอนิเมชันเรื่อง Soul ของ Disney Pixar ค่ะ จริงๆ ต้องพูดเลยว่าส่วนตัวเป็นเป็นติ่งดิสนีย์เลยค่ะ คือชอบดิสนีย์ชอบทุกอย่างเลยแบบว่าไปดิสนีย์แลนด์มาแล้วทั่วทุกแห่งที่มีในโลกนี้นะคะ ส่วน Disney Pixar เนี่ยก็คือจริงๆ ชอบที่แบบความสดใสของแบบพวกภาพแอนิเมชันต่างๆ แล้วก็เรื่องราวที่มันมีอยู่ข้างในด้วยก็จริงๆอ่ะก็จะชอบแบบพวก Toy Story เป็นเรื่องแรกที่ทำให้เราแบบว่าเปิดประสบการณ์ แล้วก็ต่อมาก็มีเรื่อง Inside Out ที่แบบก็ดีอีกหรือว่าเรื่อง Coco ไอก็ชอบเพลงเพราะอะไรเงี้ยก็คือจริงๆแล้วอ่ะชอบทุกอย่างที่เป็นดิสนีย์เลยค่ะ ชอบหมดเลยชอบแบบชอบองค์รวม ชอบแบบหลาย ๆ ตัว แต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าแบบนึกถึงขึ้นมาตอนนี้ค่ะ รู้สึกนึกถึงจอยในเรื่อง Inside Out รู้สึกว่าแบบหุยมีความ happy มีความแบบแต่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 รู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นตัวเรามากที่สุด แต่ก็รู้สึกว่าไม่สามารถละวางใจจาก Woody ใน Toy Story หรือ Buzz Lightyear ได้ก็รู้สึกว่าชอบเหมือนกัน ไม่สามารถตอบได้ว่าชอบใครที่สุดเพราะชอบหลายตัวมากเลยค่ะ คือจริงๆด้วยความเป็นแอนิเมชันไหนรู้สึกว่ามันเหมาะกับทุกๆคนอยู่แล้ว คือเป็นแบบภาพสวยสีสันสดใสเด็กๆก็ดูได้ แต่ผู้ใหญ่ก็ดูได้ด้วย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยไอพูดเลยว่าด้วยเนื้อเรื่องของเขาอะค่ะ มันเหมาะกับแบบวัยผู้ใหญ่วัยรุ่นขึ้นไปอย่างเงี้ยสามารถดูได้เลย แต่ก็มีมีความภาพสวยแบบสไตล์แอนิเมชันก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยดูได้ตั้งแต่เด็กๆ จนวัยรุ่น จนผู้ใหญ่จนแบบใครก็สามารถดูได้หมดเลยค่ะทุกคน นี่คือเป็นครั้งแรกที่ยายได้ลองพากย์เสียงเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง แล้วก็เป็นเรื่องของ Disney Pixar ด้วยก็คือตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่แบบ ตั้งใจสุดๆ เราจะไม่บอกว่าเราพากย์เป็นตัวไหนนะคะให้ทุกคนไปลองดูด้วยเองว่าเป็นตัวไหน แต่ก็พูดเลยว่าเป็นตัวที่ทุกคนอ่ะจะคิดไม่ถึงอย่างแน่นอน ฉันเห็นความเจ็บปวด ความตายทำลายล้าง ผีเสื้อแสนสวย สำหรับเรื่อง Soul นะคะก็เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นนักดนตรีแจ๊สซึ่งมีเหตุทำให้วิญญาณของเขาเนี่ยหลุดออกไปจากร่าง ซึ่งเขาก็ต้องไปแบบว่าผจญภัยในโลกของวิญญาณและทีนี้เนี่ยเขาก็ต้องจะเอาวิญญาณของเขากลับมาในร่างของเขาได้ไหมจะมาได้ท่าไหนจะมาได้ยังไงเนี่ยก็ต้องไปติดตามชมกันในภาพยนตร์นะคะ แต่เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ให้ความรู้สึกคล้ายๆ แล้วก็เหมือนเหมือนกับ Inside Out กับ Coco แบบผสมผสมปนๆกันไป คือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่ชอบดูเรื่อง Inside Out หรือ Coco เหมือนไอเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยก็คือเหมาะมากแต่ว่าต้องไปรอติดตามกันในโรงภาพยนตร์ค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะกับแอนิเมชันเรื่อง Soul ของ Disney Pixar ค่ะ รับรองว่าทุกคนมาดูเนี่ยจะต้องสนุกแน่นอน แล้วก็ได้อะไรกลับไปแน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยกับผลงานการพากย์ไทยครั้งแรกของไอนะคะ ตื่นเต้นมากๆยังไงก็ไปเจอกันได้ในโรงภาพยนตร์นะคะ